สวัสดีค่ะ เด็กๆมาพบกับคุณครูไก่อีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ห้า น่านแน่เดือนใหม่ด้วย มกราคม ปีใหม่อีกต่างหาก พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามาเจอกันอีกครั้งข้ามปีเลยเนาะ เมื่อปีที่แล้ว ถ้าพูดปีที่แล้ว โอ้โห ดูมันนานนานนะครูไก่เนาะ อ่ะ พูดว่าเดือนที่แล้วก็ได้นะคะ ก็คือความหมายเหมือนกันนะคะ ก็คือได้เหมือนกัน แต่ถ้าบอกว่าเดือนที่แล้วก็ดูจะแบบสั้นลงมาหน่อยนะคะ แต่ก็เดือนที่แล้วก็เป็นปีที่แล้วนั่นเองนะคะ อันนี้เรามาพบกันปีใหม่แล้ว เด็กๆไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่าเนาะ คุณครูไก่อะไม่ไปหรอก อย่างที่คุณครูไก่ว่าเนาะ ก็กลัวพี่โอมิคอน โอไมคอนอะไรมาอีกแล้ว โอ้ยนะ เราจะอยู่กันอย่างไร ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะลูกนะนะคะ อ้าว สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาเอ่อสอน เอ่อเรื่องเดิม เรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ แต่สำหรับวันนี้คุณครูไก่ก็จะเอ่อมาสอนมาตราตัวสะกดเพิ่มอีกหนึ่งแม่นะคะ เคยสอนมาแล้วคือแม่กอกานะคะ มาตราตัวสะกดแม่กง คุณครูแอนก็สอนแล้วมาตราตัวสะกดแม่กลม วันนี้ครูไก่จะมาสอนมาตราตัวสะกดแม่เกย ตัวสะกดแม่เกยของคุณครูไก่ ตัวเดียวเลยนะคะ ที่เป็นตัวสะกดได้ก็คือตัวยอนะคะ ก็คือตัวยอ ยอตัวเดียวเท่านั้นนะ อ่า อย่างที่ครูบอกสระอะไรก็ได้ คำใดๆแล้วแต่สระอะไรก็ได้ มี มีอะไรคะ มีรูปวรรณยุกต์ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวาได้หมดเลย แต่จะต้องอะไรคะ ต้องเป็นยอสะกดเท่านั้นนะคะ อ้าว มาเริ่มกันเลย คำแรก คำแรกคุณครูไก่เอาคำว่า อืม ลุย ลุย อันนี้เราเรียกว่าอ่านเป็นคำนะคะ อ่านเป็นคำ ลุย อันนี้เราเรียกว่าอ่านสะกดคำ ลออุยอลุย นะคะ ลุย ลออุยอลุย นะคะ อ่า คำต่อไป คำว่า อ่านเป็นคำนะคะ คำว่า หาย หาย พอสะกดนะคะ อ่านสะกดคำ หออายอหาย หออายอหาย นะคะ อ่า ต่อไป เอ๊ะ สระอะไรเอ่ย สระอะไร สระโอ เก่งมากเลยนะคะ เสียงดังจากลูกๆทางบ้าน คำว่า อะไรคะ คำว่าอะไร เออ เก่งลูก คำว่าโรย รอโอยอโรย นี่นะคะ อ่านสะกดคำ รอโอยอโรย นะคะ เอาคำต่อไป คำว่า ป่วย ป่วย นะคะ อ่านสะกดคำปออัวยอป่วยไม้เอกป่วยหรือหรือจะเอ่อสะกดคำว่าปออัวยอป่วยซ้ำอีกครั้งหนึ่งซ้ำตัวนี้ป่วยไม้เอกป่วย ก็ได้หรือจะสะกดว่าปออัวยอป่วย ป่วยเอกป่วยไม่มีคำว่าไม้ก็ได้ หรือจะบอกว่าปออัวยอป่วยเอกป่วยก็ได้นะคะ แล้วแต่ละตำราเนี่ยนะคะก็จะเขียนมาไม่เหมือนกันนะคะแต่ ก็คงความหมายเหมือนเดิมอย่างเดียวกันนะคะเอ่อพยัญชนะต้นเอ่อสระตัวสะกดรูปวรรณยุกต์อะไรเหมือนกันหมดเลยนะคะอ่าทีนี้อันเนี้ยสระอัวสระอัวถ้ามีตัวสะกด นะคะนี่คือสระอัวนะคะจริงๆมีไม้หันอากาศข้างบนใช่ไหมคะสระอัวนะคะถ้ามีตัวสะกดนะคะถ้ามีตัวสะกด ไม้หันอากาศข้างบนจะหายไป นะคะจำไว้เลยนะสระอัวเมื่อมีตัวสะกดไม้หันอากาศข้างบนจะหายไปนะคะอ่าต่อไป คำว่า จ่าย จ่ายนี่อ่านเป็นคำนะคะอ่าถ้าคุณครูบอกว่าเด็กๆอ่านสะกดคำจออายอจ่ายไม้เอกจ่ายหรือจะบอกว่าจออายอจ่ายซ้ำคำนี้จ่ายไม้เอกจ่ายหรือจะไม่เอาคำว่าไม้ก็ได้จออายอจ่าย เอกจ่าย หรือจะบอกว่าจออายอจ่ายซ้ำคำนี้จ่ายเอกจ่ายก็ได้อย่างที่ครูบอกนะคะหลายๆตำรานะคะ จะเขียนไม่เหมือนกันนะคะแต่สรุปก็คือความหมายเดียวกันแบบเดียวกันนะคะอ่ะต่อไป คำว่า อ่ะ รวยสระอัวอีกแล้วนะคะรออัวยอรวยนะคะสระอัวจริงๆต้องมีรูปไม้หันอากาศด้วยเห็นไหมพอมีตัวสะกดนะคะเมื่อมีตัวสะกดไม้หันอากาศจะไม่มีจะหายไปนะคะนี่คือตัวสะกดถ้ามีตัวสะกดข้างหลังนะคะไม้หันอากาศจะหายไปคงไว้แค่ตัววอเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเด็กๆเรียนไปเออซ้ำๆหลายๆครั้งเด็กๆก็จะจำได้เองนะคะอ่ะ ต่อไป อ่ะ คำว่า กลาย กลายอันนี้พยัญชนะต้นสองตัวนะคะกลอายอกลาย กลอายอกลาย อันนี้อ่านเป็นคำนะข้างบนกลายอ่านเป็นคำอันนี้อ่านสะกดคำนะคะอ่า คำต่อไป อ่ะ คำต่อไปคำว่า คำว่าเนย เนย นอเอยอเนย สระเออเหมือนกันนะคะรูปของเออก็คือ A กับอ A กับอเห็นไหมคะ A เมื่อมีตัวสะกดคำว่าเนยเมื่อมีตัวสะกดนะคะอจะหายไปเห็นไหมคะตัวสะกดจะมาแทนที่นะคะ เหมือนอย่างที่ครูไก่บอกเดี๋ยวเด็กๆค่อยๆเอ่อเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเด็กๆจะเข้าใจเองนะคะอืม บางทีครั้งแรกอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะเดี๋ยวซ้ำครั้งสองครั้งสามครั้งสี่รับรองลูกๆครูไก่ เยี่ยมเก่งอยู่แล้วเนาะอ่ะคำต่อไปคำว่าอ้อยอันนี้คืออ่านเป็นคำอ้อยนะคะอันนี้คืออ่านสะกดคำออยออยไม้โทอ้อย ออยออยไม้โท อ้อย นะคะหรือจะเอ่อสะกดว่าออยออย โทอ้อย หรือจะบอกว่าออยออยซ้ำคำนี้อีกครั้งหนึ่งออยไม้โทอ้อยก็ได้นะคะอ่าคำต่อไป คำว่า ปุ๋ย ปุ๋ย ปออุยอปุยไม้อะไรคะไม้ โอ้โหเก่งสุดๆไม้จัตวาปุ๋ย เสียงตะโกนทางบ้านทุกคนน่ะตะโกนมาเด็กๆอ่ะเก่งมากเลยนะคะปออุยอปุย จะซ้ำคำนี้อีกก็ได้ปุยไม้จัตวาปุ๋ย หรือจะบอกว่าปออุยอปุยซ้ำคำนี้อีกก็ได้ปุยจัตวาปุ๋ยเฉยๆก็ได้ก็ถูกนะคะอ้าวคำสุดท้ายแล้ว คำสุดท้ายแล้ว ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่านว่าอะไร นี่คุณครูไก่ไม่ต้องถามเป็นคนๆเลยลูกครูไก่ทุกคนเลยนะคะโอ้โหลูกๆปหนึ่งทุกคนเลยเก่งมากนะคะตะโกนมา เย้ยค่ะครูไก่คำว่าเย้ยอู้ นี่มันยากนะยังอ่านได้เลยสุดยอดมากอ่ะสะกด ยอเอยอเยยไม้โท เย้ยหรือจะบอกว่ายอเอยอเยยซ้ำตัวนี้อีกครั้งหนึ่งเยยไม้โท เย้ยหรือจะสะกดว่ายอเอยอเยยเยยโท เย้ยก็ได้หมดเลยนะคะอ้าวสำหรับคลิปนี้ครูไก่ก็จะเน้นเรื่องการอ่านให้เด็กๆเนี่ยเออลองไปฝึกอ่านนะคะวันนี้คุณครูก็จะมีแบบฝึกของการอ่านให้ลูกๆไปฝึกอ่านนะคะเดี๋ยวเวลาที่คุณครูเออให้สอบนะคะเออที่คุณครูพูดเนาะต่อไปนี้คุณครูก็จะพูดเน้นเรื่องการสอบ อาร์ ที อาร์ ที ก็คือการสอบการเอ่อสอบอ่านสอบเขียนนะคะ ระดับประเทศเลยนะคะ ระดับประเทศเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนต้องอ่านออกเขียนได้ นะ อ่านออกเขียนได้ค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นไงคะ ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวลูกๆก็จะจบปหนึ่งแล้วนะ เหลืออีกไม่กี่เดือนนะคะ ก็จะจบปหนึ่งแล้วนะคะ เด็กๆทุกคนไปฝึกอ่าน แล้วก็ทุกคนนะคะ ต้องถ่ายวิดีโอ นะคะ เอาไปให้คุณครูทุกท่านเลย เพราะเป็นคะแนน นะคะ คุณครูจะเอาตรงนี้เป็นคะแนนเก็บด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ